ช่วงนี้งานค่อนข้างเร่งค่ะ แล้วก็มีหลายโปรเจกต์ที่แบบทำพร้อมๆกันค่ะ แต่ว่าก็ท้าทายแล้วก็สนุกดีค่ะ สิ่งที่ภาคภูมิใจที่สุดในการทำงานนะคะ ก็คือสามารถที่จะสร้างความไว้วางใจค่ะ ให้กับลูกค้าได้ ลูกค้าก็จะแบบมั่นใจในผลงานของเราค่ะ แล้วก็เห็นถึงประสิทธิภาพของ solution ที่เราพัฒนาให้ด้วยค่ะ ความท้าทายของงานนี้ก็หลักๆก็จะเป็นเอ่อเรื่องการปรับตัวในในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดค่ะ เพราะว่าเราจะมีงานที่หลากหลายค่ะ แล้วก็ร่วมกับลูกค้าที่หลากหลายเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นงานหรือว่าเป็นคนนะคะ มันมีความแตกต่างกัน เราต้องปรับตัวแล้วก็เรียนรู้สิ่งใหม่เสมอ รวมถึงเอ่อการจัดการปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้น เราจะต้องจัดการปัญหาให้ได้ดีขึ้นเรื่อยๆไปที่เราแบบว่าทำงานเพิ่มเพิ่มขึ้นค่ะ ในการทำงานนะคะ หลักๆจะเป็นเรื่องของ requirement นะคะที่หลากหลายค่ะในแต่ละโครงการ มันจะมี requirement ที่ไม่เหมือนกันเลยค่ะ มันอาจจะทำให้เกิดปัญหากระทบกับเวลานะคะ เราก็จะต้องบริหารจัดการเวลา อาจจะเกิดความล่าช้าจากการผิดพลาดของงาน หรือว่าปัญหาที่เกิดขึ้นคืองานที่เราได้ทำค่ะ เราอาจจะไม่ได้ถนัดมากค่ะ สิ่งนี้ก็จะส่งผลกับคุณภาพของงานค่ะ การแก้ไขก็คือเราจะต้อง manage เวลาใช่ไหมคะ วางแผน set priority ของงาน แล้วก็ประเมินว่า requirement เนี่ยค่ะ มันสำคัญมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ค่อยๆจัดการปัญหาไป ในส่วนของงานที่ไม่ถนัดอะค่ะ ก็ต้องเรียนรู้แล้วก็ปรับปรุงขึ้นเรื่อยๆค่ะ เพื่อที่จะพัฒนา quality ของงานให้ดีขึ้นค่ะ ทักษะก็จะแบ่งเป็นสองเอ่อทักษะหลักๆนะคะ ก็คือในส่วนของที่เป็น technical skill อะค่ะ ก็คือการทำเอกสารนะคะ เอส เอ จะต้องทำเอกสารได้นะคะ แล้วก็ชำนาญนะคะ เพื่อให้การทำงานเนี่ยรวดเร็ว แล้วก็ในส่วนของ Database ค่ะ การดีไซน์ Database หรือว่าเอ่อ query ต่างๆอะค่ะ ควรที่จะทำได้ค่ะ ในส่วนของ soft skill นะคะ ก็คือเราจะต้องมี growth mindset นะคะ ที่จะพร้อมเรียนรู้สิ่งใหม่อยู่เสมอนะคะ communication นะคะ ทักษะการสื่อสารที่ดีค่ะ service mind นะคะ ก็คือการใจรักในการบริการกับลูกค้านะคะ negotiation นะคะ การต่อรองนะคะ เจรจาต่อรองกับลูกค้านะคะ แล้วก็ teamwork ค่ะ การทำงานเป็นทีม สิ่งที่ชอบในบริษัทนี้นะคะ ก็คือหัวหน้างานค่ะ หัวหน้าจะคอย support แล้วก็ให้คำแนะนำแล้วก็ช่วยเหลืออยู่เสมอค่ะ รวมถึงสังคมการทำงานค่ะ สังคมการทำงานก็คือบรรยากาศการทำงานนะคะดีมาก เพื่อนร่วมงานดีมาก ให้ความช่วยเหลือกันทุกคนค่ะ แล้วก็วัฒนธรรมขององค์กรค่ะเอ่อองค์กรเนี่ยจะสนับสนุนให้พนักงานนะคะเรียนรู้แล้วก็เติบโตค่ะ ก็สำหรับคนที่อยากจะเข้ามาทำงานที่นี่นะคะ หากว่าคุณเนี่ยมี passion นะคะ แล้วก็ต้องการหาประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ เชิญชวนให้ทุกคนนะคะมาลุยไปด้วยกันนะคะ ที่นี่จะมีหัวหน้าที่คอย support นะคะ แล้วก็จะมีเพื่อนร่วมงานที่น่ารักแน่นอนเลยค่ะ